ก็บขี้เหล็กเด้อ สาวๆเก็บขี้เหล็ก
ใส่ดูในโทรศัพท์จ้ะ
สาวๆเก็บขี้เหล็กดูนะ สาวข้างทางเก็บขี้เหล็ก แม่ยอดงามๆ หลายหลายเด้ นี่แน่ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะแสะเนาะ
เด็ดเออ ปลาบุจ้านี่ ปลาตังเทศหนู
โอ้ยแล้วจะข้าวต้มแบบไรดอกเนาะ
เราตัก อู้นี่แล้วก็แต่เก๋ๆอย่างนี้
เออ แกมันมีหลายอยู่เด้ แต่ว่าอัน โอ้ยไทยยังกับบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องมีแต่เสียงเพลงเนาะช่วงนี้เนาะ ปาดหนาไว้ ใหม่หมดเลย หนา ต้องไปต้มอีกแล้วบาดนี่
อู้มานาให้ออก
ไม่รุด พูนงามๆนี่
หมูกดขาให้ไอ้ถูกเจ้า
นี่พี่น้องนี่พี่น้อง งามงามงาม ต้มแล้วก็เอาฟิตใส่ส่งฟิตไว้ เราจะกินยามใดเราก็เอามากินนะ ดูนะ ปลาขี้เหล็กได้พี่น้องปลาขี้เหล็ก โอ้ยังนี่น้ำยังละบะนี่
โอ้ยหมดเลยพี่เนี่ยพี่ตัวนี้
เขย่าออกเลยเนาะ
โอ้โห
เจ้าเห็นสาวสาวเก็บขี้เหล็กบ่ <laughs> สาวเก็บขี้เหล็ก คุณน่ะ ข้างทางข้างบ้านเฮาเด้พี่น้อง
มึงแปดแล้วนี่เมียแปด
อู้ยอดงามเนาะแซ่เนาะ
นี่หนักมา เออสิบอยขนมอีกก็เลยเนาะ ไม่มีเที่ยนอะไร
นางไม้นางไม้มาเก็บผักขี้เหล็ก
<laughs> คอบัวให้เลย
<laughs>
อ่ะสร้างคุยนะ